ค่ะในช่วงนี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจที่เราอยากจะพาทุกคนไปเจาะลึกเข้าถึงแล้วก็เข้าใจพลาดไม่ได้ค่ะในช่วงนี้กับทันกระแสเกษตร
ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวันกล้วยไม้แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้แนวคิด Blooming สยาม The Global Charm of Thai Orchids งามอย่างไทยสู่ความเลอค่าระดับโลก ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนทั่วไป เกษตรกร ผู้ประกอบการ ตลอดจนผู้ที่อยู่ในวงการกล้วยไม้ไทย และผู้สนใจจากหลากหลายภาคส่วนเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ทั้งการประกวดกล้วยไม้ และกิจกรรมสาธิตเชิงปฏิบัติการจำนวน ห้า หลักสูตร ได้แก่ การปลูกเลี้ยงและดูแลรักษากล้วยไม้ การผสมพันธุ์กล้วยไม้ การจัดชุดกระเช้ากล้วยไม้ การร้อยมาลัยกล้วยไม้ และการทำเครื่องประดับจากกล้วยไม้เคลือบเรซิน นอกจากนี้ยังเปิดเวทีให้ผู้ประกอบการได้พบปะและเจรจาทางธุรกิจในกิจกรรม Business Matching เพื่อสร้างโอกาสและต่อยอดทางการค้าในอุตสาหกรรมกล้วยไม้ไทย เดี๋ยวเราไปติดตามความคิดเห็นจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้ประกอบการ และเกษตรกร ถึงความสำเร็จและมุมมองต่อการจัดงานในครั้งนี้กันค่ะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ งานกล้วยไม้ ถือว่ามีมีผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งแค่ สอง วันนะครับ สามารถเจรจาธุรกิจไปถึง สิบ ล้านกว่า คือวันที่แค่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะครับ สิบ ล้านกว่าราย แล้วก็มีคู่ค้าที่มาเป็นคู่ค้าทางการตลาดลงนามร่วมมือกันนะครับ รวมถึงในเรื่องของให้ประชาชนได้รับรู้ในเรื่องของกล้วยไม้ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจมากๆของประเทศไทยเราส่งออกไปต่างประเทศ วันนั้นเราเชิญทูตต่างๆ จากต่างประเทศมาร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็นำเราไปโปรโมทด้วย ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับ ในเรื่องของการรับรู้แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกล้วยไม้นะครับ
เป็นความประทับใจค่ะ แล้วก็รู้สึกได้รับโอกาสในการที่ได้มาร่วมงาน ในฐานะผู้ประกอบการในงานกล้วยไม้แห่งชาติค่ะ เพราะว่าได้พบกับลูกค้า คู่ค้า แล้วก็เปิดตลาดใหม่ๆ ได้ความรู้กับประชาชนค่ะ เกี่ยวกับสายพันธุ์กล้วยไม้ที่ดี แล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้นำกล้วยไม้สายพันธุ์ไทย ที่ได้รับการพัฒนาอย่างดีแล้วอะค่ะ มาสู่ประชาชนแบบฟาร์มสู่ประชาชนจริง ๆ โดยที่ไม่มีพ่อค้าคนกลางค่ะ อันนี้ประทับใจมากๆค่ะ สิ่งที่รู้สึกว่างานนี้พิเศษเลยนะคะ เรื่องของการสาธิต การสาธิตหรือการที่ให้ประชาชนค่ะ มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเวิร์กช็อปต่างๆ ที่จัดขึ้นในงานนี้ค่ะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ากล้วยไม้ไม่ได้เพียงแค่ดอกไม้ไหว้พระค่ะ กล้วยไม้มีศักยภาพที่มากกว่านั้น สามารถทำเป็นเครื่องประดับได้ สามารถประดับตกแต่งได้ สามารถเพิ่มมูลค่าแล้วก็ยกระดับของกล้วยไม้ ให้อยู่ในหลากหลายหลาย session นะคะ ซึ่งจริงๆ กล้วยไม้อะในนานาชาติอะมองว่ากล้วยไม้เป็นพืชที่เรียกว่า High End มี value เขาเรียกว่า Luxury เลย เป็นแบรนด์เนมของกล้วยไม้ แต่เพียงเพราะว่าในประเทศของเราค่ะ เราอาจจะรู้สึกแค่ว่าเราเห็นดอกไม้เยอะ กล้วยไม้เยอะ เราเลยรู้สึกว่าเราชิน แต่พองานอย่างเงี้ยค่ะ มี section ที่ทำให้ประชาชนนะคะได้ยกระดับได้รู้สึกในประสบการณ์ใหม่ๆ ก็เลยทำให้ทุกคนนะคะได้รับกระแสการตอบรับและรู้สึกสนุก enjoy กับการที่มีเวิร์กช็อปในเหล่านี้ วงการกล้วยไม้ของเราค่ะ จะเจริญเติบโตและพัฒนาไปได้อีกไกล ถ้าทุกคนช่วยกันพัฒนาสายพันธุ์ที่ดี มีความซื่อสัตย์ในการพัฒนาสายพันธุ์ ตั้งใจคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ดี มีระบบการเลี้ยงที่อย่างถูกต้องอะค่ะ แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไปอะค่ะ เชื่อมั่นเลยค่ะ บีเชื่อมั่นจริงๆว่ากล้วยไม้ไทยจะไปได้อีกไกลมากๆ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อนิตยามุ่งลือนะคะ มาจากขอนแก่นค่ะ มาเดินทางมาเมื่อวันที่ สิบแปด โดยรถทัวร์ เป็นคนชอบกล้วยไม้ แล้วตอนนี้ เห็นเขามีกิจกรรมนี่ยิ่งชอบมากเลย ยิ่งพวกเวิร์กช็อปอะไรนี่ชอบนะคะ โอ้สุดยอด สุดยอดทุกอย่างนี่โอเค สุดยอดมากเลย ที่เราหาจากที่อื่นไม่ได้นะ ที่นี่ขอให้มี เอาตัวกับหัวใจมาก็พอแล้ว แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย ซึ่งการจะไปทำแต่อย่างถ้าไปเรียนนี่มันต้องใช้เวลาใช้เงิน คือสามารถว่าจะไปต่อยอดได้นะ ถ้าเราสนใจอาจจะไปเพิ่มคุณมูลค่า จากกล้วยไม้ธรรมดาไปเป็นสร้อยเป็นเครื่องประดับ ซึ่งงานตัวนี้มันยังไม่แพร่หลายนะลูก ยิ่งอีสานนี่ยังไม่มีเลยนะ แม่คิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยแม่ก็อยากนะ อยากจะต่อยอดหรืออย่างน้อยทำแจกทำอะไรถ้าเกิดมัน work ก็เป็นอาชีพเพิ่มอะค่ะ อยากให้กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ จัดงานอย่างนี้ทุกปีแล้วก็มีเวิร์กช็อป เพราะเป็นงานที่สุดยอด ชอบและรักมาก และคิดว่าปีต่อไปก็จะมาอีกอะค่ะ จะคอยติดตามข่าวนะคะ
กล้วยไม้ปกติแล้วเราจะคิดว่ามีกล้วยไม้ไหว้พระแบบเดียวนะครับเป็นดอกอ่ากล้วยไม้การบินไทยแต่ ทางฟาร์มนะครับทางเกษตรกรกล้วยไม้ของเราเนี่ยที่มาจัดงานกล้วยไม้ที่เรามีงานวันกล้วยไม้แห่งชาตินะครับเพราะว่าเกษตรกรไทยนะครับโดยเฉพาะ ตรงปากกล้วยไม้เนี่ยที่เวลาทาเนี่ยแหละที่จะยากนะครับตรงกลีบเวลาเราจับไว้เราจับช้อนไว้แบบนี้เราทาจากกลางออกไปนะครับห้ากลีบเนี่ยจะทาง่ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยจะทาง่ายดอกที่บิดบิดเป็นคลุยอย่างเงี้ยนะครับลักษณะห้ากลีบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่งปากเหมือนกันแต่เขาจะมีคลุยคลุยบิดบิดนะครับเวลาเรามาทำเครื่องประดับเนี่ยที่เห็นสวยๆแบบนี้แต่คลุยคลุยบิดบิดนี่แหละเป็นตัวทำยากนะครับใครที่ไปเห็นดอกกล้วยไม้แล้วอยากได้รูปทรงที่เป็นคลุยบิดบิดเนี่ยต้องมั่นใจนะครับว่าตัวเองต้องมีฝีมือนะเพราะว่าเรียบๆกับที่มันเป็น curve ขึ้นลงเนี่ย curve ขึ้นลงทำยากนะครับ บางคนก็ใช้น้ำอุ่น บางคนก็ใช้น้ำเย็น แต่โดยส่วนใหญ่จะใช้น้ำอุ่น จะมีการดูดซึมดีครับ อ่าลองเทไปนะครับ
แต่นอกจากประเด็นที่เราพาไปเจาะลึกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าเรามีอีกหลายประเด็นที่อยากจะมาอัปเดตกับทุกคนในเรื่องของนวัตกรรมด้านการเกษตรในบ้านเราค่ะ พลาดไม่ได้ในช่วงหน้าค่ะ กับไอเดียเด็ดเทคนิคเกษตร